สวัสดี
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
ครับ
า
ผม OK Channel นะครับ
ในวันนี้แม่เลจะพามากิน ยำทะเล ยำมาม่าทะเลทุกคน <laughs> ยำมาม่าทะเลรวมมิตร
ผักของเราก็จะมี คะน้า
ไม่ใช่นะ ตุ้งฮ่องเต้ กับกินคอทุกคน
มาครับกินด้วยกันครับ
คอสไป จ้ะกินด้วยกันจ้ะ
ปูอัดครับ
มีวันนี้ใส่ ไอ้นี่มากเลยแบบเครื่องแน่นมากเลยทุกคน ใส่กะหล่ำปีม่วงด้วย
แน่นๆเน้นๆครับ
ไม่ได้
อย่า
ถ่ายวิธีทำให้ดู ลวก
เส้นมาม่าหายไปไหนหมดเนี่ย
มาม่า2 ห่อ
ไม่อยากอยู่
ว่า นั่งว่า
ไว้นั่งไว้นั่ง
ต้องใช้เนี่ย ปูอัดยังมีอยู่ในตู้กับข้าว ตันกินปูอัดหรือเปล่า โอ้กุ้งตัวบะอึบเลย
วันนี้หลานอยู่ข้างๆ
เด้งๆเลย แซ่บ น้ำหยดใส่ ไม่หมึก หมึกกุ้ง
หมูยอ
หมูยอ แล้วก็ปูอัด แล้วก็อะไรอีก
มะเขือเทศมาม่า
มาม่า อร่อย เป็นไร สดน้ำอ่ะ
อร่อยมาก เส้นอร่อย
ข้าวหลามม่วงก็อร่อยนะโอเคพอลวกน้ำร้อนมากรอบๆ หลานไม่มาทุกคนหลานกลับบ้านไปแล้วพิมพ์ วานแม่เขามารับไปแล้ว
เผ็ดเหมือนกันนั่นเนี่ย
ใส่พริกน้อยนะกลัวโอเคกินไม่ได้สงสารโอเค
ตรงไหนไม่เห็นเพจเลย
ไม่เผ็ดน้อยเนาะ
หนูว่าเผ็ด
เรียกว่าจะเพิ่มพริกแล้วกลัวโอเคกินไม่ได้
เครื่องเยอะมากครับ ไม่เห็นเส้นเลย
อันนี้ใส่เส้นสองหัว
เส้นน่าจะหมดก่อนนะ
เครื่องเน้นๆเลย
เน้นกุ้งเน้นกุ้งหมึก ปูอัด
กุ้งตัวใหญ่มาก
เต็มคำเลยครับ
ขาดเผ็ดอ่ะ
ก็เผ็ดละ
เผ็ดน้อย หมูยอ
เส้น
วันนี้ไม่เน้นผักทุกคน ผักน้อย หมดตู้เย็นแล้วผักเหลือแค่นี้ วันนี้เน้นจะกลับ
ไม่ได้ออกตลาด
ออกไปนู่นไงตลาดลานโพไง ซื้อตะหมึกกับกุ้งมา ผักไม่ได้ซื้อเขาไม่มีผักที่เราชอบไง มีแต่ผักคะน้าผักอะไรเงี้ย
ขายแต่อาหารทะเล
เพราะเขาขายแต่อาหารทะเลไงมันก็ผักมันมีให้เราเลือก กะหล่ำม่วงก็อร่อยนะโอเคลองกิน เอลองกินดูอร่อย กรอบ
กรอบ
ลวกน้ำร้อนเอามาใส่น้ำเย็นมันกรอบ กะหล่ำปีม่วงค่ะ กรอบ
กุ้งเน้นๆนะปลาหมึกก็เน้นๆเลย
ใส่กุ้งโลนึงอ่ะ
คุณบอกว่า
หมดเลย หิวกำลังหิวเลย เส้นอร่อยมากเลยเนาะ
อร่อยมาก เส้นมาม่า
ปูอัด
ใช้ซ่อม
กุ้งตัวใหญ่มาก
หิวข้าว
กุ้งน้ำ
เวลากินแม่งก็หลุดออกไป
กุ้งตัวใหญ่มาก
หมกนั่นน่ะ
หมึกก็ตัวใหญ่ทุกคน โล300อ่ะ หมึกตัวใหญ่
เลยเชียว เลยคือพูดไม่ออกเลย
เต็มคำมาก
หมึกมันใหญ่
ตลาดบานโพไม่มีตัวอะไรเล็กๆ
ตลาดลานโพ ลานโพนาเกลือพัทยา เคยบอกตลาดบานโพ
วันนี้มีงานที่ตลาดเนาะ
งานอะไรมั้ง งานประจำปีเขานาเกลือ
ปูอ่านครับ กุ้งเนื้อขาวมาก
อร่อย มันเส้นขาดแล้วตักไม่ติดอ่ะให้ช้อน
กินหมดได้ไงเนี่ย
หิวอ่ะ แม่หิวแต่เช้าทุกวันไปแล้ว วันนี้ก็ตื่นมาคืนกินข้าวกลางดึกเฉยเลย3 คืนแล้ว
หิวข้าว
ดูคลิปอาหารแล้วหิวข้าว
ช่องใคร
ช่องใครก็หิวหมด
อะไรมันก๊อป
เกือบโค ดูดแรงมาหน่อย
โอ้ย รั่วอีกโอเค ถ้ากินก้านมันกรอบ
มันใหญ่มาก กุ้งตัวสุดท้ายแล้วมั้ง
หมึกเอ๊ะเอาสองชิ้น เริ่มเผ็ดแล้วนะน้ำมูกน้ำไหมเริ่มมา ทีแรกไม่เผ็ดหรอก
อร่อย
อูมามิ
อีกาหมดขนาด
อีกามขนาด
หมึกใหญ่มาก
หมด
หมดตัวหนึ่ง
โอเคเอาเลย
แม่ หมึก
น้องเอง
ไม่เอา
<laughs> ฟันดีๆเคี้ยว
ชิ้นสุดท้ายครับ
เสียงเปลี่ยน
มันไม่ค่อยกินผักนะ มันกินให้หมดเสียดายเส้น หาเส้นให้หมด
อิ่ม ขอโทษขออะไรครับ ลุงกัดแก้ม ลุงกัดแก้ม ไม่โดน มือหนูด้วยตบไม่ได้
จะแย่งกัน จะได้ปูอัดเนี่ย
เยอะเหมือนกัน
นึกว่าไม่หมดแล้ว เยอะด้วย
หมดเลย
เคยจบคลิปเลย
อิ่มแล้วครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง OK Channel ด้วยนะครับ
จ้าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อไปของพวกเราเนาะ
ขอบคุณในการรับชมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ